สวัสดีค่ะ FC กลับมาทักทายสบายดีกันอีกครั้งเป็นคลิปที่ 2 ของวันที่ 2 สิงหาคม 2568 นะคะ แม่เพ็ญก็จะมานำเสนอแนวทางฮานอยแยกและฮานอยรวมนะคะ ของ 6 สำนักด้วยกันเนาะ ตาปากน้ำโพเขาฝากมา น้องเพชรนำโชค หมอดูเลขเด็ด สุดใจพารวย แม่ลิ้วพารวยค่ะเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญเด้อค่ะ ช่วงนี้ซื้อหยังก็บ่ถืกนำเพิ่นจักเทื่อนะคะเนาะ ทั้งๆที่ตัวเลขเข้าดีเนาะ ก็บ่ถืกจักเทื่อ จักเป็นหยัง แม่เพ็ญก็ขอเป็นกำลังใจให้ FC ทางช่องบางคนเนาะที่บ่ถูกเนาะ ผู้ใดที่ถูกก็ดีใจนำ สู้ๆต่อไปนำกันนะคะ ทั้งทุกเซียนทุกอาจารย์เด้อค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ ก็คิดค้นสูตรให้มาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก่อนจะเสี่ยงซื้อก็พิจารณากันก่อนเนาะค่ะ เอาไปเทียบใส่หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เด้อจ้าเนาะ บ่เว้าหลายยายห่าง เฮามาเข้าเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ สำหรับนอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก 004 ล่างออก 62 และฮานอยปกติบนออก 902 ล่างออก 26 ฮานอย VIP บนออก 754 ล่างออก 23 นะคะ สำหรับของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้เนาะ 2 กับ 6 กอดคอกันมาสองฮานอยเลยเนาะ 2662 มานอยพิเศษกับนอยปกติเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ 2 กับมาสามฮานอยเลยเนาะ มานอยพิเศษปกติบนล่างแล้วก็ VIP นะคะเนาะ 2 มาสามฮานอยเลย มาต่อที่ของน้องเพชรนำโชคเมื่อวานนี้เด่น 2 เม็ดเดียวค่ะ 2 แตกกระจุยกระจายไปเลยเนาะ แส 2 มาสามฮานอยเด้งบนล่างนอยปกติ จับคู่ให้เข้าค่ะนี่ 23 เนาะ 23 มานอย VIP ล่างตรงๆ และ 20 มานอยปกตินะคะ ส่วนชุด 3 ตัวบน เข้าที่ 920 เลขออก 902 นอยปกติ เข้า 3 ตัวโต๊ดนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ 3 ตัวโต๊ดนอยปกติ 754 มานอย VIP เข้าตรงๆนะคะเนาะ สามตัวแตกสองฮานอยเลยนะคะ ก็คือฮานอย VIP 754 ตรงๆ และฮานอยปกติ 902 เข้าสามตัวโต๊ดเนาะ เพิ่นให้ 920 นะคะ FC ก็ถือว่าตัวเลขแนวทางของน้องเพชรนำโชคช่วงนี้ก็เข้าดีมากเลยเนาะ ทั้งฮานอย เพิ่งเข้าสามตัวโต๊ดมื้อนั้นเนาะ บ่าได้สองสามมื้อหนึ่งเนาะ มื้อวานนี้มาเข้าทั้งสองฮานอยเลยเนาะ ทั้งตรงทั้งโต๊ดเลยค่ะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดก็เข้าเช่นกันนะคะ วิ่งลูด 2 มาทั้ง 3 ฮานอยเด้งบนล่างนอยปกติ จับคู่ให้เข้า 2 ฮานอยก็คือ 26 และ 62 เนาะนอยพิเศษกับนอยปกตินะคะ ส่วนของแม่เลี้ยวค่ะ แม่เลี้ยววิ่งลูดมา 4 นะคะ 4 เข้า 2 ฮานอย จับคู่เข้า 1 ฮานอยก็คือมาชุดเน้น 45 เลขออก 54 บนของนอย VIP นะคะ 1 ฮานอย ส่วนฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวิ่งลูด 7 กับ 0 0 มา 2 ฮานอย มานอยพิเศษกับปกติ จับคู่ให้บอเขาเนาะ ส่วนฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวิ่งลูดมา 2 ฮานอย มานอยพิเศษกับนอยปกติ จับคู่ให้เข้าที่ 62 นะคะ 62 ล่างของนอยพิเศษ 1 ฮานอยนะคะ ก็นอยปกติบอเขานะคะนอย VIP ส่วนของเขาฝากมาวิ่งลูดมา 1 ฮานอยเนาะจับคู่ให้เข้าที่ 40 เลขออก 204 นอยพิเศษ 1 ฮานอยค่ะ
แม่หนูปวดท้อง
อันส่วนปกติกับ VIP ออกสลับกันเนาะนี่ค่ะ 02 จากนอย VIP ไปขึ้นนอยปกติจาก 4554 จากนอยปกติมาออกนอย VIP นะคะ
แม่หนูปวดท้อง
ค่ะปวดท้องบ่ลูกคำแพงแกงส้มปวดท้องมาสั่นปวดท้องแล้วจะให้แม่ทำยังไงคะ
ขี้
แหวะ ปวดท้องขี้บอกไปขี้ตัวห้องน้ำตัวลูกคำแพงเฮ้ยเด็กน้อยนะอยากเว้าอย่างก็เว้าไปเฮามาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยพิเศษฮานอยแยกตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มา7 กับ 0 จับคู่ชุด2ตัวมี 7 7 7 0 0 7 0 0 ชุด3ตัวบน 700 กับ 077 ส่วนฮานอยปกติให้ลูดที่3 กับ 6 บนล่าง ชุด2ตัวมี 3 1 3 4 6 1 6 4 ส่วนชุด3ตัวบน 364 กับ 631 และฮานอย VIP ให้ลูดที่5 กับ 8 บนล่าง ชุด2ตัวมี 58 51 88 81 ชุด3ตัวบน 581 กับ 858 นะคะฮานอยแยกตาปากน้ำโพวันนี้เนาะส่วนเมื่อวานตาทำผลงานวิ่งลูดมา2ฮานอยนะคะ มานอยพิเศษกับฮานอยปกติ ส่วนตัวจับคู่เข้า1ฮานอยนะคะ ก็คือ
แม่
ฮานอยพิเศษเข้าที่ 62 ตรงๆค่ะ
หนูไปขี้ห้องน้ำเสร็จแล้วค่ะ หนูไปขี้ห้องน้ำเสร็จแล้ว
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นอยพิเศษให้ลูด
ต้องขี้เหมือนแม่ด้วยเหรอ ขี้เหมือนไอ้ลิงเหรอ
โอเคโอเคลูกนอยพิเศษให้ลูดที่7 กับ 0 นอยปกติให้ลูดที่3 กับ 6 นอย VIP ให้ลูดที่5 กับ 8 นะคะ สำหรับวันนี้ของเขาฝากมา นอยพิเศษให้รูด3กับ4บนล่าง ก็ชุด2ตัวมี38 39 48 49นะคะ
แม่เช็ดกางเกงให้หนูหน่อย
และชุด3ตัวบน
แม่ แม่กางเกงหนูเปียกค่ะ
ชุด3ตัวบน
กางเกงหนูเปียกหนูอยากอาบน้ำค่ะ
ไปพี่นิงอาบน้ำให้น้องหน่อยไป ชุด3ตัวบน349กับ438ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่6กับ7บนล่าง ชุด2ตัวมี64 65 74 75ส่วนชุด3ตัวบน675และ764ฮานอย VIP ให้รูดที่6กับ7บนล่างชุด2ตัวมี68 69 78 79ชุด3ตัวบน679กับ768นะคะ เมื่อวานนี้เนาะของเขาฝากมาวิ่งลูดก็มา1ฮานอยนอยพิเศษจับคู่ก็เข้านะคะเข้าที่40เลขออก04บนเนาะสำหรับวันนี้นอยพิเศษรูด3กับ4นอยปกติรูด6กับ7นอย VIP รูด6กับ7นะคะ เหมือนกันเนาะปกติกับ VIP แต่จับคู่บ่เหมือนกันเด้อ แคปหน้าจอเลยค่ะ ได้แล้วไปต่อเนาะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดบนล่างมา0กับ3จับคู่ชุด2ตัวมี0001 0607 3133 34กับ37ส่วนเมื่อวานของตาจับคู่ให้บเขาเนาะ0มา2ฮานอยแต่ว่าจับคู่บเขา สำหรับวันนี้วิ่งลูดให้3กับ0จับคู่ชุด2ตัวมี00 01 06 07 31 33 34กับ37นั่นเองค่ะ มาต่อของแม่ลิ้วพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มา2กับ6จับคู่ชุดเน้น2ตัวมี23 24 25 56 69ชุดรอง26 34กับ35นะคะ ส่วนเมื่อวานแม่ให้มาวิ่งลูดเข้า1ตัวส่วนตัวจับคู่มา1ฮานอยชุดเน้นนะคะก็คือมา45เลขออก54บนของฮานอย VIP 1ฮานอย วันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างมา2กับ6ชุดเน้น2ตัวมี23 24 25 23 24 25 56 5 56กับ69ส่วนชุดรองมี2 6 3 4กับ35นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ โอเคเนาะไปต่อค่ะ มาต่อที่ของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มา6กับ7จับคู่ชุด2ตัวมี63 64 65 73 74 75นะคะผู้ใดอยากโทรติดต่อสอบถามนะคะพ่อเพิ่นช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยสบายนะคะ FC เนาะเพิ่นไข้เดี๋ยวก็เป็นไข้เดี๋ยวก็เป็นฝีเดี๋ยวก็เป็นอันเดี๋ยวก็ปวดท้องนะคะเพิ่นแบบเพิ่นสุขภาพบ่ค่อยแข็งแรงนะคะ ส่วนเมื่อวานนะคะของพ่อก็เข้าเนาะ เข้าบนล่างค่ะ2662มานอย บ่แม่นบนล่างเข้า2ฮานอยนอยพิเศษกับนอยปกติเนาะ สำหรับวันนี้ให้มาใหม่วิ่งรูดเป็น6กับ7บนล่างจับคู่ชุด2ตัว63 64 65และ73 74และ75นั่นเองค่ะ มาต่อที่ของสุดใจพารวย สำหรับของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งรูดเด่นที่6รอง7จับคู่ให้ชุดเน้นก็จะเป็น62 69 61แล้วก็ชุดรองก็จะเป็น72 79และ71นะคะ เมื่อวานนี้เนาะของสุดใจพารวยวิ่งลูดกอดคอกันมา2ฮานอยเนาะค่ะก็คือ2662เนาะเพิ่นให้มาวิ่งลูด2กับ6ส่วน2นั้นมาทั้ง3ฮานอยเลยเนาะแต่ว่าจับคู่ว่าเขา สำหรับวันนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่6รอง7จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น62 69กับ61ส่วนชุดรองก็จะเป็น72 79และ71นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเอาของพ่อหมอดูเลขเด็ด แล้วก็ของสุดใจพารวยนะคะ แคปหน้าจอได้แล้วไปต่อของน้องเพชรนำโชคนะคะวันนี้ให้วิ่งลูดเด่นบนล่าง3ฮานอย7เม็ดเดียวนะคะ จับคู่ให้มี78 76 77แล้วก็71 66 28 58นะคะชุด2ตัวก็จะเน้นไปที่78 76 77และ71เนาะ ชุด3ตัววันนี้มี4ชุดเหมือนเดิมนะคะก็คือ256 377 6868แล้วก็671นะคะ เมื่อวานนะคะของน้องเพชรนำโชค วิ่งลูด2เม็ดเดียว2มาทั้ง3ฮานอยนะคะ จับคู่ชุด2ตัวเข้าที่20เลขออก02บนของฮานอย VIP 1ของฮานอยปกติ1ฮานอยและ23มาล่างของฮานอย VIP เข้าตรงๆนะคะ ส่วนชุด3ตัวบนนี่ค่ะฮานอยปกติเข้า3ตัวโต๊ดเนาะให้920เลขออก902แล้วก็ฮานอย VIP เข้า3ตัวตรง754ตรงๆนะคะของน้องเพชรนำโชคแตก3ตัวตรง3ตัวโต๊ด2ฮานอยนอยปกติกับนอย VIP นะคะวันนี้ก็ให้วิ่งลูดเด่น7เม็ดเดียวบนล่าง3ฮานอยจับคู่ชุดเน้น78 76 77และ71ชุดรองก็จะเป็น62โอ้ขอโทษ66 28กับ58ส่วนชุด3ตัวบนวันนี้ก็มี4ชุดเหมือนเดิมก็คือ256 377 868และ671นะคะเมื่อวานนี้เข้าเนาะโอ้สะอ่อนผู้ใดซื้อตามถือโอ้ยดีใจน้ำคนถือนะคะเมื่อนั้นก็เข้า3เนาะเลขฮานอยเพิ่นก็เข้า3ตัวโต๊ดบ่อยเนาะค่ะ FC แม่เพิ่นสังเกตมานี่แคปหน้าจอได้แล้วคลิปนี้แม่เพ่นก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกันยกช่องอีกนะคะวันนี้ก็ขอให้แตก3ตัวตรง3ฮานอยนะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ